สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสตร์รถเอนจินนะครับหรือว่าศาสตร์รถเครื่องนะจ๊ะโอ้ฮะ วันนี้เดี๋ยวเราพาจะเฮ้ยเราจะพาโอ้โหไอสัตว์มาถึงก็ผวนเลยนะผวนคำเลยนะเราจะมาพาไปขับเจ้า Ducati 848 evo นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเอารถลงจาก stand ก่อนนะ ขออนุญาตนะ อ่า ตื่นเต้นทุกครั้งนะที่ได้ขับตัว sport bike ของ Ducati นะเพราะว่า แต่ยิ่งเป็นตัวเก่าๆนะ ผมจะบอกว่าตัวเก่าๆเนี่ยดีลึกๆเนี่ยมันจะมีความดิบมากกว่า ปีปีใหม่ๆนะ มันจะมีความดิบความโหดนะ ขออนุญาตนะ อ่า อยากเข็นรถออกก่อนนะเข็นรถออกอ่ะ อืม กางเกงมันขาดแล้วกู กางเกงตึงไปนิดนึงฮะ เรายกล้อออกจากห้องไปเลยนะ โอเคฮะขอปรับมุมกล้องนิดนึงฮะ โอ้โห เสียงมันก็เร้าใจแล้วอะนะ ถ้าเสียงมันก็เร้าใจแล้วอะ เบอร์ไหนฮะเบอร์ไหนฮะ เฮ้ยฮะเบอร์ไหนฮะ เสียงปลัดปลัดปลัดนะ คันนี้เนี่ยเหมือนจะ โหยผมว่าไปทำอะไรเกี่ยวกับกรองอากาศมาด้วยนะเพราะว่า เสียงกรองอากาศชัดเจนมากนะ เสียงกรองอากาศแบบโคตรชัดเลยฮะ อ่า วันนี้ก็บรรยากาศไม่ร้อนนะ ชิวๆ จากรถวัดอุณหภูมิด้านนอกได้อยู่ที่สามสิบห้าองศา ลองแทรกการจราจรดูฮะว่า รถคันใหญ่ๆแบบนี้ แทรกสบายสบายไหม สบายสบายนะ โอ้ เวฟแซงคิดดูดิ ขออนุญาตนะ โอ้โห มันโหดมันดิบมาก โอ้ย อือหือ โอ้โห เฮ้ย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ รถเยอะนะ คือตัวเนี้ย ผมขออนุญาตอธิบายสรีระนะฮะการท่านั่งก่อนนะ ท่านั่งเนี่ยท้ายเนี่ยเราจะรู้ได้รู้สึกเลยว่าท้ายเนี่ยมันจะสูงมากนะ โอ้โหคือแบบว่า แบบคันเร่งนิดนึงเนี่ยคือแบบว่า backfire ตลอดนะ มันดุเดือดมากเลยอ่ะคันนี้ ผมว่าเขาต้องฝัดกล่องมาแน่เลยฮะ ผมว่าเขาต้องฝัดกล่องมาแน่เลย มันดุเดือดมากอะ โหรถโคตรเยอะ ถ้าเพื่อนๆถามว่าร้อนขาไหมนะผมตอบเลยว่าไม่ร้อนเท่าไหร่นะตอนนี้ณอุณหภูมิหม้อน้ำอยู่ที่เจ็ดสิบกว่าๆนะครับ เจ็ดสิบแปดนะ มันจะมีรู้สึกว่ามีไอร้อนมาปะทะทางขาขวานิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ้แสบเว้ยร้อนเว้ยอะไรอย่างงี้นะ โอ้ยน่าอร่อย โอ้ โอ้มันเอาเรื่องว่ะ เสียงท่อโรมิตัวนี้ฮะมันค่อนข้างที่จะดังพอสมควรนะ อือหือ ไฟแดงเยอะเว้ย รถไม่ได้สูงมากนะผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยผมถ้าผมนั่งอยู่อย่างเงี้ยคือ ปุ้งปลายเท้าทั้งสองฝั่งเนี่ยคือ ถึง ถึงสบายสบายเลยนะ ถ้านั่งเนี่ยมันจะแบบว่าตูดโด่งๆนิดนึง โอ้เสียงกรองอากาศนี่แบบว่า ฟิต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 เลยฮะเพื่อนๆไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ ไปฮะ อาจจะไม่ได้หวดอะไรเยอะมากนะเพราะว่า รถนั่งเยอะมากครับ โอ้ยเหี้ย อ๋อ ไม่เยอะเปิดปุ๊บมาแบบว่ากระชากปักเลยฮะ ไม่เยอะโอ้โห อภิมหาทอล์กอะ รถท้องหนักมันอย่างนี้นี่เองนะ โอ้โห คิดว่าเราจะแทรกเข้าไปได้ไหมฮะ <laughs> ไม่กล้าว่ะเฮียไม่กล้าว่ะ แต่จริงๆมันไปได้อยู่นะ อ๋อเหี้ยไฟเขียวพอดี อ๋อยังอ่ะยังอ่ะ เหมือนเหมือนเขารู้ว่าเราจะไปนะเขาก็เลยแบบว่า ขยับให้เรานะ ลองไปดูฮะ เฮ้ยไปได้ไว้เหี้ย ตอนนี้อุณหภูมิมะนาวอยู่ที่เก้าสิบแปดนะก็ มีความรู้สึกว่ามีลมร้อนปะทะอยู่ที่ หลังขาขวานะ ขาซ้ายเนี่ยยังไม่ค่อยรู้สึกมากนะครับ จอดติดไฟแดงตอนนี้ก็ร้อยสององศาฮะก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนทรมานนะ มันอยู่ในจุดที่รับได้เป็นปกตินะ ถนนไม่ค่อยดีเลยผมไม่ค่อยกล้าซัดเท่าไหร่ โอ้โห รอบยิ่งสูงมันยิ่งมา แล้วเสียงรถเนี่ยคือแบบว่า แบ็คไฟปุ๊บปักปุ๊บปักเลย เอ้า โอ้โห ท้องมันจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีความไม่ละเอียดนะ เวลาดึงมันจะดึงแบบวูบว่ามันจะไม่เหมือนสี่สูบที่มันจะดึงแบบว่าดึงเป็นเส้นตรงตรงจีๆเลยนะ มันจะมาแบบวูบว่าวูบว่านะเวลาดึงนะฮะ มันเลยมันทำให้รู้สึกว่ารถนั่งแบบโหแม่งสนุกดีว่ะเออ มันสนุกดีอะ อ่ะ ยังไงใครสนใจคนนี้นะฮะ ทักเข้ามาสอบถามได้อะ ก็ ราคาโคตรถูกอะ สองสองเก้านะ สองสองเก้าเท่านั้นนะโคตรถูกบอกเลยเหี้ยหาจากไหนได้สองสองเก้านะ โคตรถูกอะ เนี่ยฟังเสียงนิดนึงอะ อ่ะอ่ะ โอเคฮะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะจ๊ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ